กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะแนวไซเบอร์ไซบอร์กนั่นเองนะก็เปลี่ยนภาษาคือข้างหน้าตรงรูปโลกนะตรงป้ายว่า Top Up บังอยู่ข้างบนนะ เปลี่ยนภาษาได้เลยนะเป็นภาษาอังกฤษนะผมเนาะตรงรูปโลกนะตรงเหนือป้าย O Top Up ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไรสโตร์ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะหรือไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้ว่ามีเกมอะไรบ้างก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ท็อปอัพ ดอท คอม แล้วก็เพจก็ O Top Up นะลิงก์ปักหมุดให้ใต้คลิปทุกครั้งนะ stream ก็ ปักหมุดทุกครั้งเหมือนกันนะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะฮะ ไปครับผม ดูอาชีพที่ให้เลือก ดาบคู่กู้โล assassin อันนี้โอ้โหโคตรเท่เนี่ยโอ้โห ไซเบอร์ อันนี้เวท อ้าวทำไมเวทมันโหลดนาน นี่จอมเวทไซเบอร์นะครับ มันยังโหลดอยู่นะนี่ เอาตัวนี้แหละครับเท่จัดเลยนะครับผมไปนะฮะ ทรงผมก็ ถุงนี้ก็เท่นะผม เนี่ยดูดันหน่อยนะ ก็เปลี่ยนชื่อครับผมตั้งชื่อตามที่เราถนัดนะ เดี๋ยวมันมีที่ใส่โค้ดด้วยนะมีโค้ดแจกสองโค้ดเนี่ย เออเดี๋ยวหาที่ใส่โค้ดหายากอยู่เหมือนกัน เอาละครับเลือก อาชีพได้แล้วก็ลุยนะฮะดูนี้เทคโนโลยีไซบอร์ก ก้าวล้ำไซไฟนะฮะ อันนี้ฐานทัพ อะไรเนี่ยครับเนี่ยนอกอวกาศนะไม่ต้องดูนะครับผม ลุยเลยดีกว่าไป ตัวนี้เท่จัด อ๋อชุดที่เราเลือกปุ๊บมันให้เอ่อให้ใส่เลยครับผม อ่ามันมีอยู่สามชุด costume เนาะ ชอบแบบไหนก็จัดมาเลยครับผมผมเอาแบบนี้มาก็ สีดำๆดูดันเนาะผมเนาะ เอาละฮะสโตไทยล่าสุดเลยนะผม โอ้โหภาพเนียนกริบเลย โอ้ยนะฮะ หลบได้ไหมฟึบนี่นะฮะ ผมว่าอาชีพปืนนี้แม่งสุดยอดจริง เอาเรื่องอ่ะอาชีพนี้นะฮะ นี่ เอ บี ซี นะผมแนะนำแต่ขอปรับปุ่มแล้วนะ โอ้ภาพสวยมากนะฮะ ดูดิ โอ้โหงานโคตรดี อ่าเนี้ยอันนี้ใส่ปลอกแขน เนี่ยใส่ชุดเกราะอุ้ยภาพดูดิ <laughs> นี่ผมยังไม่ได้ปรับภาพเลยนะ เดี๋ยว ดูการ setting ก่อนนะผม High Frame Rate นี่ภาพสุดเลยนะครับผม ภาษาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับนี่อันนี้เอาภาพสูงสุดเลย ปรับ sound เนี่ย music นะ confirm โอเคสวยกิ๊บเลยตอนนี้ อ่าแล้วก็มา ปรับเสียงนิดหน่อยนะฮะเพื่ออรรถรสในการฟัง
Give it a shot.
เฮ้ยอะไรวะ มีแก้ปริศนาด้วยนะครับผมก็งานดีนะครับเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ภาพสวยนะน่าเล่นมากดูดิ
Through battles and careful nurturing, the hero can evolve and gain powerful.
ผมแนะนำเลยอาชีพปืนนะผม
Tap to unleash hero skills. Eliminate them.
อันนี้บอสตัวเบลเลอร์เลย นี่ฮะ skill เรามีสอง skill นะผม
Watch out! Tap the dodge button now to dodge the boss's A O E skill.
เฮ้ย lag
Ugh, that was close.
เรียบร้อย
I almost smashed into a patty.
รับของไปนะ นี่ ชิ้นส่วนขาต่อไปก็ลุย
We should go.
นี่ ภาพสวยนะ
Gaia must be getting worried.
มันก็ยังโหลดอยู่นะ
It's the shuttle! Navigator, keep up with it!
ไอ้ย่าแม่งโคตรเท่นะ โอ้โห แนวแฟนตาซีไซเบอร์นะครับ ชุดเกราะเป็นไซบอร์กไซบอร์กนะฮะอันนี้ก็เอาออกไปนะ <laughs> เราไม่เติมอยู่แล้วนะ เนี่ยหมุนภาพได้นะผมโอ้โห
We've been investigating the ancient battleship known as the Aquarian Miracle,
มันไม่ใช่แบบเออ แนวไซ ไฟไซบอร์ก
and the Shadow Rift seems pretty interested in it too.
ในแบบ หุ่นยนต์แบบไม่มีอะไรเลยนะมีทุ่งหญ้ามีอะไรภาพสวยเลยนะเห็นไหม เออมันเป็นโลกหนึ่งในอวกาศนะครับผมบรรยากาศนี้แจ่มมาก
My guess was spot on. This statue is definitely more than meets the eye.
ดูดิ อันนี้ store ไทยนะครับผม หลบ ใช่ปะ หลบหรือชนวะเนี่ย
The energy waves emanating from the statue are remarkably similar to those of the Prism Tower.
นี่ก็ขี่ยานนะสำรวจ อาณาจักร
Looks like we gotta get up close
ไม่รู้มัน mark ไว้ทำไมนะครับผม อ่าลงจอดนะผม ลุยต่อ อันนี้สัตว์เลี้ยงเราเหรอเนี่ย
Data says there's danger up ahead. Keep me safe. Oh, I'm so scared.
ไปครับลุย วิ่ง quest auto นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม
We are under attack.
เฮ้ยทำไมเราเลื่อนไม่ได้ อ๋อต้องปกป้องไอ้ตัวนี้เหรอ นี่ปกป้องไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้ครับผม คนเล่นเยอะมากดูดิ อย่างกันหนอนเลย ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดยังน้อยอยู่นะครับผมใน store ไทยก็ไปโหลดเล่นได้ อืมกำลังมันเลยบรรยากาศ โอ้คนเยอะมาก ก็วิ่ง quest ส่ง quest auto นะครับไม่มีอะไร ยาก
Statue is right ahead. Let's just watch your moves and don't disturb those monsters.
ตาม เอ บีซี แนะนำ นะ เผลอแป๊บเดียวเลเวลสิบสี่ ดูดิ monster อย่างกับเอเลี่ยน
Uh-oh,
<laughs>
we've been spotted. Take them out.
แม่งแย่งกันนะอย่างกับหนอน โอ้โหปืนแม่งเล่นระยะใกล้ๆไม่ไหวนะครับ โอเคส่ง quest
Want to decode the stone tablet's mechanism?
อะไรครับเนี่ยอ๋อให้กด มีมินิ เกมด้วย
Try quickly tapping the hand button.
เนี่ยตรงเล็งให้ดีครับ
The statue responding! And there's a chain at the prison tower too!
อันนี้ไม่รู้อะไรนะ เหมือนสแกนนี่แผนที่วิ่งดูได้ครับ
Quick look! There are Nova Stella warhorses here. I heard they're not easy to tame.
เกมนี้เน้นภาพสวยนะ โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย ม้าลายเหรอ
Tap the button to select the Nova Stella Warhorse you like.
อ๋อ เล็งให้จับ อ๋อ จับ อ่า สัตว์ขี่แล้วหรือเปล่า ดึงมาครับ
Come on, almost there!
ดึงเข้ามา ดึงเข้ามานะ ไอ้เหี้ยแม่งอยากกระตกเบ็ดนะครับผม นี่นะได้แล้วครับ สัตว์วิญญาณ ให้เราขี่ โอ้โห โคตรเท่นะ ครับผม
Navigator, looks like there's something going on across the cliff.
ก็เลือกสีที่ ชอบนะ
Let's go check it out.
อันนี้ผมแม่งไม่ได้เลือกนะ อือหือ
Ugh, can't believe those Morlocks have followed us here.
อย่างนี้เพลินเลยครับทั้งสกง skill นะ
Even blocking our path.
กราฟิกเนี่ย
Freaking annoying!
โหชีพปืนมันยิงไวมาก ดูดิ
Looks like you're not in cahoots with those villains.
เจอแล้ว อย่าลืมปรับภาพให้สุดด้วยนะ จะได้ได้ feel ภาพสวยงาม เนี่ยบูล้างผลาญ ไป อย่าบอกนะสู้ไอ้ตัวนี้ <laughs> เอาละครับ ยังไม่เจอบอสตัวใหญ่ๆนะอยากเจอสัก
Navigator,
หน่อย
Gaia set up a virtual space for your hero's training.
อันนี้วิ่งจาก quest อย่างเดียวครับผม
If used wisely, it can significantly boost its capabilities.
เลเวลสิบเก้าแล้วนะ เจอยัง ยังไม่เจอ อันนี้น่าจะเป็นหอคอยนะฮะ ชั้นแรก
Stop it at all costs!
มาเขียนว่าฟูนะหนึ่ง อันนี้เขาก็นำมาที่หอคอยเลยนะฮะ ชั้นแรก เห็นบอสยืนแต่ไกลๆแล้วนะ
Navigator, you must stop it now!
เจอแล้วครับ ตัวเบลเลอร์เลย หลบดีครับ รออะไร ยิงเข้าไป เรียบร้อย นี่ดูครับโคตรเท่นะฮะ มี cutscene ด้วย โอ้โห แค่บอสชั้นแรกอลังการขนาดนี้ ชั้นสองคงไม่ไหวอะ ก็เปิดระบบหอคอยไปแล้วครับหนึ่งนะฮะ
Looks like your hero is ready to be awakened.
นี่ได้อะไรมาไม่ทราบ
Open the hero screen and get ready to evolve.
ก็เดี๋ยวรอ เอ็น พี ซี แนะนำใส่นั่นแหละนะครับนี่ฮีโร่ใส่แล้วนะ
Use the materials you've obtained to try opening the evolution.
อีโวสัตว์เลี้ยง
Evolve a hero to get a new appearance.
อ๋อ ของอัพ
Tap to place all the required.
ตัวละครซ้ำอ๋อ
Tap
แสดงว่าต้องมี เปิดกาชานะครับผมแล้วก็
Evolve now, and upon success, a brand new appearance will be unlocked.
เอาสัตว์มา เนี่ย เฮ้ย มันจากตัวตะกี้ครับเป็นตัวนี้เลยเหรอ
Upgrade a hero to increase power.
โอ้ โห
Tap to upgrade. Alright, that's all for now.
ขายเกมนั้นเลยอ่ะ ที่กำลังจะเข้า store ไอ้มือถือ mobile เนี่ย ดูดิ สัตว์เลี้ยงเราแปลงร่างได้เลยผม เฮ้ยเอาเรื่องเลย กลายเป็นผู้ช่วยสุดเท่ไปเลยครับตอนนี้ โอ้โหงานดีจัด นี่ใช้ skill slow ได้ด้วย
Navigator, this way! There are loads of traps here, so watch your step.
ตามมาไอ้น้องนะสัตว์วิญญาณของเรา
You okay? Oh, Silica Prime Stone!
นี่
You've been a huge help.
ทำ quest เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
Thank you!
โอ้ปืนมันซอยรัวมากนะ ตามมานี่ นักดาบนะฮะ
I've been studying this statue for a long time, and the ruined shards needed to activate it are hidden on the beach.
ลูกกระจอกของ เรานะผมนี่ ช่วยได้ดีเลยพอแปลงร่างแล้วนะดูสมส่วนนะ ดูอะนี่ฮะเจอแล้วปูเชชวน ผมมาช่วยแล้วนะแป๊บเดียวเลเวลยี่สิบหกจะเลเวลยี่สิบแปดแล้วนะผมเนี่ย เกมดีประมาณนี้ครับผมระบบยิงเล่นยิงเพลินเวลาจะเยอะเกินไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเล่นเพลินๆสนุกๆเอาละกันเนาะสโตร์ไทยนะโค้ดใต้คลิปหาที่ใส่โค้ดกันเอาเองนะครับผมหายาก เจอกันใหม่สวัสดีครับผม